ถูกหลักอนามัยครับก๋วยเตี๋ยวน้องเฟส ในวัดหลันทิกนะครับ เจ้าแสนนั้นได้เจอร้อยตรีอนันต์ นึกสงสัยบางประการถึงหน้าตาของร้อยตรีอนันต์
มองเห็นหนุ่มน้อย คนนี้ หน้าตา มันมีความหมาย ดูหน้าคุ้นคุ้น ดูหุ่นคล้ายๆผมยืนสงสัย กระเซ้า ดูปากพอหน่อย จมูกพอนิด หน้าตาไม่ผิด เมียเรา
ตำรวจหรือกะหรี่
หน้าตาผู้ชายคนนี้
ว่าเขาเป็นกะหรี่อ่ะ
คุ้นคุ้นหน้าวะ
เมื่อเห็นเขาจ้องมองหน้า ต้องยืนผวา หวั่นไหว เขาจ้องมา มีความหมายทำให้แปลกใจ จากเจ้า เห็นเขาชะเง้อมองชะแง เสมือนมีแง่ บังเงา
สวัสดีครับ ดูหน้าตา หล่อเหลาเนอะ
ใช่พี่แม่
หน้าตาคล้ายๆคล้ายๆของพวกเรา
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่าน
ฮะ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 เห็นเห็นไอ้เสือแสดงไหมไอ้เสือไหนน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ฮะฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่รู้
ดูดูจากยศดูดูจากดาวแล้วผมพอจะรู้ว่าท่านเนี่ยจะต้องยศยศเม็ดแน่เลยท่านน่ะ
อย่ากลับนะ มันเล็กไปอ่ะ
สวัสดีครับ
ครับลุงครับ เอ่อ
ไม่เคยเห็น
คุณลุง
พ่อหนุ่มเลยเป็นตำรวจหนุ่มหน้าตาดี
คุ้นน่ะ
หน้าตาคุ้นๆนะ
บอก
เหมือนเคยรู้จัก
บอกวันนี้
อยู่สอนอไหนครับเนี่ย
ผมอยู่สอนอชัยนาทเนี่ยฮะหัน
อยู่สอนอชัยนาท
ไอ้นั่นอยู่ซ่องไหนคะน่ะ
ตำรวจ
พระคุณครับ ครับคือว่าผมเป็นคนต่างถิ่นเพิ่งเดินทางกลับมาจากที่นี่ไปสิบกว่าปีแล้วเพิ่งจะกลับมาวันนี้
ครับ
โอ้โหคุณลุงคุณลุงเป็นคนต่างถิ่นด้วย
แล้ว
รู้หรือเปล่า
เรียกลุงแล้วมันกระดากใจยังไงก็ไม่รู้
นี่ป้าป้ามาต่างถิ่นเหรอ
ลุงครับลุงรู้หรือเปล่า
โอ้โห
ลุงเองเดินทางมาได้ยังไงเนี่ยในป่าในดงแบบเนี้ยมันอันตรายต่อชีวิตนะ
เรียกเรียกเรียกพี่ได้ไหม
ใช่
ถ้าเรียกพี่ให้กินขนมหมื่นห้าเปล่าพี่กุ้ง
ถ้าเรียกถ้าเรียกลุงงานหน้าไม่หาแล้ว
เออ ที่นี่มันอันตรายเหรอ
มันอันตรายสิครับตอนนี้นะ
ทำไมอ่ะ
มีคนที่ชื่อเสือแสนมันกำลังออกอารวาสเพราะฉะนั้นลุงอย่ามาเดินเพ่นพ่านแถวนี้ไม่ได้ครับมันอันตราย
ผมก็คอยระวังตัวอยู่แต่ผมอยากจะรู้จักว่า ท่านเป็นใครเนี่ย
ผมเองให้นามว่าร้อยตรีอนันต์ครับ
ร้อยตรีอนันต์
ใช่ครับ
ตำรวจ
ร้อยตรีอนันต์ เพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอครับ
ผมเพิ่งมาอยู่ใหม่เพิ่งเป็นตำรวจครับ
อ๋อเพิ่งย้ายมา
เป็นตำรวจ
ใช่ครับ
ครับ
ตกใจอะไรตกใจอะไร
ก็เป็นตำรวจไง
ตกใจทำไมทำหน้าตาแบบนั้นล่ะ
เป็นตำรวจแล้วตกใจอะไร
เป็นลูกลูกเต้าเหล่าใครล่ะครับ
ตกใจเหรอ พ่อของผมคือพ่อ พ่อพันโทประทวนครับ
ลูกท่านประทวนเหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้ลูกร่าง
เฮ้ย
สงสัยอะไรหรือเปล่า เอ๊ะหรือรู้จักกัน
ท่านประทวนไม่ไม่มีเมียนะ
หรือว่า
เอ๊ะ